มื้อคืนนี้ฝนตกเมิดคืนหญิงเอ้ย แม่ฉันก็ไปหาหน่อไม้เนาะค่ะ มาเตรียมแกงกินยามตอนเช้า แกงกินสดๆ เลยจ้ะ แม่ฉันไปหาจากกออยู่ข้างบ้านนี่แหละหญิง หน่อไม้มันเป็นหน่อไม้ที่ปลูกเองเนาะค่ะ มันก็สิมีรสชาติขมแหน่จักหน่อย เฮาก็สิเอามาต้มไว้ซะก่อน ระหว่างที่เฮาต้มนี่ ฉันก็ไปปิดเอายานางอยู่เครือ เครือยานางก็หลายหลายหญิง อยู่หลังบ้าน เอามายองจ้ะ ยองมือแบบนี้แหละ ตอนแรกนิ่งกันกับอีแม่ อีแม่บอกว่าตำเอาปั่นเอา ฉันพัดว่ามันบ่คักคือยองมือแบบนี้หั้นนะหญิง ก็เลยสิมาขยำขยำเอา มันจั่งข้นจั่งเหนียวเนาะจ้ะ เอาไปแกงมันก็สิแซ่บ คั้นยานางแล้วแล้วต้มหน่อไม้ไว้จักหน่อยนะคะ ก็สิไปเตรียมหาผักหาหญ้ามาไว้ถ้าแกงใส่ แม่ฉันบอกว่าต้นผักอีฮุมอยู่หลังเฮือนกำลังแตกยอดหลายหลายนะคะ ก็สิไปเล็มยอดหมากอึหมากบวบมาใส่นำเนาะจ้า อันนี้ก็จะเป็นสวนหลังบ้านของฉันหญิง เฮือนฉันเป็นเฮือนติดท่งนาแบบนี้เลยค่ะ วิวสวยมาก อยากสิไปเฮ็ดกระท่อมน้อยอยู่ปลายนาเด้เนาะหญิง ไว้ถ้าถ่ายคลิปถ่ายหยังเอาบรรยากาศมาฝากพี่ๆ น้องๆ FC เนาะค่ะ บ่รู้มื้อใดความฝันสิเป็นจริงแม่หญิง อยากกลับไปอยู่บ้านเร็วๆ อันนี้จะเป็นยอดกฐินนะคะ ยอดกฐินมื้อนี้ฉันเห็นมันงามงาม ฉันย่างผ่านหลายรอบแล้วหญิง ฉันสิเก็บไปไว้ถ้ากินตำบักหุ่งยามตอนบ่ายเนาะจ้า กินแกงหน่อไม้ยามตอนเช้าก็บ่เช้าดอกหญิง กินข้าวแต่ละเทื่อก็สิ 9 โมง 10 โมงแล้วนะคะ ค้างหม้อฮ้อนแล้วๆ ฉันก็เทน้ำยานางลงไป แล้วก็จะใส่ข้าวเบือจ้ะ ข้าวเบือมื้อนี้บ่ได้ใส่หลาย อีแม่ลาวบ่มักข้นนะคะ ไปได้ปลาหมึกแห้งมาแต่ร้านป้าปือ แล้วก็หมากบวบ ใส่ยอดผักอีฮุมนะคะ แล้วก็ใส่ผักกะแยะเนาะหญิง แกงกินแซ่บๆ ใส่เห็ดขอนขาว ใส่หยังนำ มื้อนี้ครบเครื่องแฮงจ้ะ แต่ว่าบ่ได้แกงหลาย บ่ได้แกงหม้อใหญ่ แกงแต่พอดีกินเนาะค่ะ ฉันก็บอกแม่ฉันว่าฉันขอโชว์ฝีมือแหน่มื้อนี้ แกงแล้วๆ สิตักให้หญิงอีทเมือกินอุดรนำ นางสิเมือมื้อนี้ แต่ฉันสิคึดฮอดชายพี่เนาะหญิง ลูกนางกำลังเป็นตาซังจ้า โดนๆ คันบ่เทศกาลหรือว่ามีงานมีธุระปะปังอิหยังกลับมากรุงเทพฯ จั่งสิมานัดเจอกันจั่งซี้นะ คึดฮอดหลานน้อยวอยๆ ล่ะเนาะบัดนี้ แกงแล้วๆ หญิง ฉันมักแกงหน่อไม้ที่มันเป็นเส้นน้อยๆ เส้นอ่อนอัวรั่วแบบนี้นะ แม่ฉันพันอยากสับแบบตอนโคโลคิเล ญาดกันสับว่าซั่นหญิง มาจ้า มาซิมนำกัน แกงหน่อไม้ต้องหยอดน้ำตาลใส่แหน่จักหน่อยเนาะจ้ะหญิง เพื่อความกลมกล่อม แต่อันนี้ก็แล้วแต่ผู้มักค่ะ บ่มีหยังยากแกงหน่อไม้หญิง ทุกอย่างสุกกะยกหม้อขึ้น แม่ฉันสิมาอุ่นแกงเห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งลาวต้มอัดช่องฟรีซไว้จ้ะ เป็นเห็ดผึ้งหวานเนาะจ้ะ แต่คาวมันออกพุ้นลาวต้มไว้ ฉันก็สิเอามาอุ่นกินพร้อมกันกับแกงหน่อไม้นี่แหละค่ะพี่น้อง เทใส่ผ้าถาดแบบนี้เลยค่ะ กินแกงหน่อไม้แล้วย้านฮ้อนท้องเนาะจ้ะหญิง ฉันก็สิมาเฮ็ดของหวานรวมมิตรอีกหนึ่งรอบนะจ๊ะ มื้อคืนนี้เฮ็ดไปแล้วแซ่บหญิง แตงไทยบ้านเฮามันหอมมันหวาน ยามดำนาเนาะจ้ะ เป็นช่วงฤดูกาลของแตงไทยสุกเนาะจ้ะหญิงเอ้ย หอมหอม เฮ็ดของหวานรวมมิตรมื้อนี้เฮ็ดแบบง่ายๆ เลยจ้ะพี่น้อง คนใส่กะทิใส่น้ำเชื่อม แล้วก็หั่นแตงไทยใส่ลงไป แซ่บๆ ค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้อง FC มากินแซ่บๆ นำกันจ้า พากย์เสียงอยู่นี่ ฉันลงมากรุงเทพฯ แล้ว ฉันก็ยังอยากไปย่างเลาะตลาดหาซื้อแตงไทยมาเฮ็ดรวมมิตรของหวานกินเนาะค่ะพี่น้อง ติดใจแต่อยู่บ้านมันแซ่บค่ะพี่น้อง กินกันหลายคนแจกพี่แจกน้อง ญาติพี่น้องผ่านไปผ่านมาฉันก็ตักให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวปลาอาหารเช้าของเฮามื้อนี้จ้า มีแกงเห็ดปวก มีแกงเห็ดเผิ้ง แล้วก็มีแกงหน่อไม้จ้ะพี่น้อง กุ้งเผา ปลาเผา เหลือแต่มื้อคืนนี้ก็สิเอามากินย่างต่อจ้ะ มาเด้อค่ะทุกคน มากินข้าวนำกันจ้ะ กินข้าวตอนสายๆ หญิง ยากเวียกยากงานนะคะ นั่งกินอยู่หน้าบ้านเหมือนเดิม แม่ฉันก็อ้วนอัวขายของแน่ กินข้าวแน่ ผุดลุกผุดนั่งเนาะค่ะ ชีวิตแม่ค้านะคะ บ่ได้สะดวกสบายคือทุกคนเห็นเด้อจ้ะพี่น้อง กินข้าวก็บ่เป็นเวลา ลูกค้ามาก็ได้ลุกไปขายของให้เพิ่นเนาะจ้ะ มาอยู่บ้านอบอุ่นแฮงหญิง แฮงแต่มาหน้าฝนเนาะค่ะ ข้าวน้ำซ้ำปลาบ่อึดบ่อยากแนวอยู่แนวกินจ้ะพี่น้อง อยากหน่อไม้ก็ไปหาอยู่กอมาแกง ผักก็อยู่ฮั้วอยู่สวนอยู่หลังบ้าน แกงกินแบบนี้บ่ได้ใส่ปุงใส่ปลาให้มันยุ่งมันยากอะนะคะพี่น้อง ถ้าอยู่กรุงเทพฯนะคะ หม้อละ 400-500 ก็กินกันบ่อิ่มเด้อหญิง วัตถุดิบทุกอย่างมันต้องซื้อเนาะค่ะ ขนาดว่าแต่ข้าวเหนียวข้าวเจ้าเฮาเอามาแต่บ้านเด้หญิงเอ้ย ยังบ่พออยากพอกินเนาะค่ะ มาจ้ะพี่น้อง มากินข้าวแซ่บๆนำกัน มื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆคนหลายๆที่รับชมจนจบ